ทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมบุ๊กทูเมซิ่งเกมกันอีกแล้ววันนี้อยู่ในเกมพีพี นี่ผมจะมา เปิดกล่องสุ่ม ครับ กล่องนี้ครับ3ชิ้นนะครับ ก่อนอื่นผมขอปลอมตัวครับ ทำเป็นเนื้อกากากเพื่อจะได้ของดี ปลอมตัวกัน ปลอมตัวยกกาก อย่าด้วย ยาวออก ยาวออก เอาเขียนยาวออก โอเค ยาว ครับ ฮะ โอเค รู้ครับ1 2 3 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งครับเปิดเลยครับ ครับ ครับ แป๊บนึงครับได้ วันเดียวเอง ต่อไปครับต่อไป โอ้โหได้แค่วันเดียวเองอ่ะ1 2 3 4ได้อะไรได้วันเดียวเองอ่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ